สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมาทำทอดมันปลากันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากทำสูตรเต็มนะคะ ก็ลิงก์อยู่ข้างใต้นี้นะคะ หรือใครจะไปซื้อจากห้างแล้วก็มาทอดกับหม้อไร้น้ำมันก็ได้นะคะ บอกเลยว่าเนื้อเด้งมากที่สำคัญไม่มีน้ำมันเลยค่ะ ปลอดภัยกับพุงเรานะคะ ซึ่งวันนี้นุกมาพร้อมอาจาดค่ะ เสิร์ฟคู่กันนะคะ รวมถึงวิธีทำอาจาดแบบง่ายๆกันเลยค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ก่อนค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมน้ำมันในลักษณะอย่างนี้นะ อ่า ที่จะทำนะคะ ทอดมันกันเลยนะนะคะ แล้วเอานะคะ น้ำมันทา นะคะ ในลักษณะอย่างนี้ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวเราสเปรย์น้ำมันนิดนึงข้างบนนะ อืม ลักษณะอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ สูตรทอดมันอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เป็นทอดมันปลากรายนะคะทอดมันนะคะ ปลาก็ลักษณะอย่างนี้นะ เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปั้นก้อนแบนๆเลยนะ ใส่ลงไปนะคะ ก้อนแบนๆอย่างนี้นะ กดให้มันแบนนิดนึงนะคะ นี่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ กดไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งสูตรทอดมันอยู่ข้างล่างนะ ถ้าเกิดใครนะคะ แบบขี้เกียจทำเอง <laughs> ก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะคะ ที่แมคโครก็มีนะ นี่นะคะ กดให้แบนๆเลยนะคะ นี่นะคะ กดให้แบนๆเลยนะคะ ขนาดขึ้นอยู่กับความขยันของเรา เราขยันเยอะเราก็ใส่ขนาดใหญ่ ไอ้เล็กนะ
ขั้นตอนนี้นะคะ เราทาน้ำมันข้างบนหน้านิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะใช้น้ำมันมะกอก หรือใครจะใช้สเปรย์น้ำมันก็ได้ค่ะ
เอาละค่ะ เราตั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เป็นเวลานะคะ เจ็ดนาทีก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่มันจะแบบนี้เลยเห็นไหม นะคะ ฉ่ำๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ปุ๊บปุ๊บ นี่เห็นไหมไม่ติดเลยเพื่อนๆเห็นไหมไม่ติดเลยนะคะไม่ในนิดเดียวนะคะเรากลับด้านนะคะใช้เวลาอีกสามนาทีนะคะหลังจากกลับเสร็จนะเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะเราก็ไปทำน้ำจิ้มกันด้วยนะคะซึ่งสามารถกินกับน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมได้นะอันนี้นะคะเดี๋ยวใส่ต่อค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนเดิมนะคะแต่แค่สามนาทีนะ นะคะแล้วเดี๋ยวเรารอนะคะ ค่ะเรามาเตรียมในส่วนของแตงกวากับหอมหอมแดงกันนะคะ หอมกันก่อนนะคะ หั่นนะคะ ซึ่งหลายคนนะคะสามารถกินกับน้ำจิ้มแม่ประนอมได้นะคะน้ำจิ้มไก่นะคะแต่อันนี้เราทำอาจาดกินเองนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำอาจาดกันค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราใส่น้ำตาลทรายไปนะคะสี่ช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งหยิบมือนะคะ และนะคะน้ำส้มสายชูนะคะห้าช้อนโต๊ะนะคะตามด้วยนะคะน้ำเปล่าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะคนนะคะ จนน้ำตาลทรายละเดือดนะคะแล้วก็ความเข้มข้นนะคะพอที่เขาเรียกว่าอะไรนะความข้นตามที่เราต้องการแล้วนะคะแล้วเราไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ เอาละค่ะเราได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันนะคะโดยที่เรานะคะจะใช้ น้ำจิ้มที่น้ำเมื่อกี้ ลงไปค่ะไม่ว่าจะเป็นแตงกวานะคะที่หั่นไว้ นี้นะคะเราก็ได้เมนูง่ายๆกันแล้วนะคะแบบจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเดี๋ยวเรามาดูความฟินกันนะคะก็เห็นได้ว่ามันฟินมากๆนะดูนะคะ นี่นะคะปราศจากน้ำมันกันเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเวลาจิ้มนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ โอ้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงานทุกคนนะคะขอลาไปก่อนนะคะสำหรับเมนูทอดมันจากหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะเรามาทำเมนูอะไรกันอีกรอดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Easy Home ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ